โอเคคำถามแรกครับที่วันนี้อาจจะต้องพูดคุยกันนะครับคืออันนี้เลยนะ will replace คุณ Lael Brainard นะครับLael Brainard คือใครนะครับคนนี้ครับอดีตรองประธานเฟดนะฮะที่เราคุยกันอยู่แล้วนะปกติเนี่ย จริงๆคู่แข่งของคุณเจโรมก่อนจะขึ้นมาเนี่ยก็คือคุณ Lael Brainard เนี่ยแหละนะครับ คุณ Lael Brainard เนี่ยได้ข่าวว่าเป็นสายของการ dovish เล็กจะพูด dovish ก็ไม่เชิงนะแต่ว่าก็เป็นสายการแคร์แบงค์นะแคร์แบงค์มาโดยตลอดจริงๆเป็นคนเดียวที่พยายามส่งเสียงตลอดปีที่แล้วนะว่า เฮ้ย ขึ้นดอกเบี้ยมากๆแบงค์มีปัญหาหรือเปล่านะแต่สุดท้ายก็ยอมโอนมติให้ใน FOMC ให้ขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะเราจึงเห็นภาพการขึ้นดอกเบี้ยหนักๆในปีที่แล้ว แต่จริงๆแล้วเธอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะคานอำนาจนะค่อนข้างจะสวนกับคุณเจโรมอยู่พอสมควรเรื่องของ อย่าเพิ่ง รีบแก้เงินเฟ้อเพราะว่าถ้าเกิดโก่งตัว inverted yield curve ไปมากๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ย มันจะนำพาให้ทุกอย่างมันพังลงหรือเปล่านะอะไรแบบเนี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณ Lael Brainard ไม่อยู่นะฮะแล้วก็ย้ายไปประจำการกับทางไบเดนนะเป็นที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจกับไบเดนแทนเนี่ยตอนนี้เนี่ยประเด็นก็คือใครจะมาแทนคุณ Lael Brainard นะครับอันนี้สำคัญแล้วก็ FOMC ครั้งนี้ไม่มีนะฮะไม่มี Lael Brainard ไม่งั้น ประธานเฟดนะคณะกรรมการ7คนเนี่ยก็จะเหลือแค่6คนบวกกับFederal Government นะจากเฟดสาขาเนี่ยมารวมตัวกันอีกนะครับ ก็จะไม่ครบองค์เท่าไหร่ขาดไป1คนแต่ตอนนี้กำลังเลือกกันอยู่นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรก็เขาคงเดินหน้าต่อไป คำถามคือพอไม่มี Lael Brainard คอยคานตรงฝั่ง dovish แล้วเนี่ย ทุกคนจะดันไปทาง hawkish หรือเปล่าอันนี้ก็คือคำถามนะฮะโดยที่ถ้าเรามาส่องแคนดิเดตเนี่ยก็จะมีอยู่2คนที่พอจะเป็นไปได้นะครับคนที่1ก็คือคุณ Karen Dynan นะฮะคนนี้นะครับ ก็เป็นformer Treasury Official นะครับแล้วก็เป็น Fed Staffer มาก่อนนะฮะคนคุ้นเคยอยู่ในวงการอย่างดีนะครับอีกคนหนึ่งก็คุณ เจนิสเอเบอร์นีนะครับเอเบอรี่นะฮะ คุณเอเบอรี่เนี่ยดูมีในความคิดผมคุณเอเบอรี่น่าจะมีได้เปรียบอยู่เล็กๆนะถ้าเข้ามาได้ก็น่าจะโอเคเนาะคุณเจนิสเอเบอรี่ก็น่าจะเข้ามาเป็นดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้องดูทิศทางแหละว่าเมื่อไม่มีคุณ Lael Brainard เนี่ยน่า จะเป็นทาง hawkish หรือเปล่าอันนี้คือเหตุผลที่1ในการสนับสนุนนะเพราะฉะนั้นภาพ dovish เนี่ยเริ่มไม่ค่อยเห็นหลังจากที่ไม่มีคุณคนนี้นะครับตามความคิดผมเพราะฉะนั้น เราอาจจะต้องไปจับตามองเรื่องของสถานการณ์อย่างใกล้ชิดผมจะให้ดูอันนี้นิดหนึ่งนะฮะ การวิเคราะห์ของ CNBC ที่กับเฟดคืนนี้นะค่อนข้างเข้มข้นอยู่พอสมควร
The market is mispricing Fed policy.
ไปด้วยกันนะฮะประมาณสัก 6 นาที
Rebecca Patterson is a former chief investment strategist at hedge fund
คุณรีเบคก้าเนี่ยค่อนข้างจะสับแหลกอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวลองฟังดูนะว่าบางช่วงบางตอนเป็นยังไง
Bridgewater Associates. Rebecca joins us here on set. Of course, she's been in the Fast Money family for a very long time. So we welcome you back. Great to have you here in person.
Great to be here.
What is the market mispricing at this point? I mean, the fact that we're rallying into this Fed meeting?
Well, I think the whole desk, you all covered it really well already, and Rick did as well, that tomorrow, who knows? We can make educated guesses. Do they go 25? Do they pause? How did the language go? But the bigger deal, the bigger issue for investors are these rate cuts getting priced in later this year and a pretty rapid pace.
ก็บอกแล้วว่าในโต๊ะนี้คงคุยกันเยอะแล้วล่ะฉันคงไม่พูดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ คำถามก็คือว่าจะขึ้นดอกเบี้ยไหมหรือว่าจะแค่คงดอกเบี้ยแล้วก็ภาษาจะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ก็คุยกันตรงกันอยู่นะครับแล้วก็ คำถามคือไอ้ที่คุยกันอยู่เนี่ย price in ไปมากน้อยแค่ไหนนะฮะอันนี้คือสำคัญ
And in 1987 and 1998, we saw that sort of quick pivot to easing. But back then, the Fed didn't have the toolkit it has today, and it didn't have the inflation problem it has today. So for the market to be right on rates and the Fed to pivot that fast, I think you all said it really well. We're either going to have to see a lot more financial stability, or instability, pardon, which obviously is bad for stocks,
อืม
or the economy is going to have to slow so quickly that it brings inflation down close or below target in months, which, I mean, given that core CPI is still 5.5%, wages are still growing 6%, again, it's going to be really bad for earnings. So I don't see a scenario where rates are right and equities are right.
ชัดไหมก็คือว่าโอ้โฮชัดเจนมากนะฉันเนี่ยไม่เห็นสถานการณ์นะว่า ขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ Equity เนี่ยทั้ง2อย่างเนี่ย rise ไปด้วยกันเมื่อขึ้นดอกเบี้ยปั๊บเนี่ยน่าจะตกลงนะเอาเป็นว่าใจความสำคัญก็คือถ้าย้อนความกลับไปเมื่อการแก้ไขเงินเฟ้อสมัยก่อนยุค 70-80 เนี่ยก็ต้องบอกว่าวันนั้นไม่ได้มีช็อตเงินเฟ้อหนักขนาดนี้นะครับช่วง Bank Crisis เนี่ยมักจะไม่ได้มีเงินเฟ้อสูงแต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ท้าทายคุณเจโรมมากเพราะว่าจะเป็นเงินเฟ้อ ที่จะเป็น Bank Crisis ที่มีเงินเฟ้อสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแคร์แบงก์จริงๆ แล้วก็ต้องการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรช่วยแบงก์จริงๆอะนะมันก็ต้องมีการลดดอกเบี้ยทีนี้ลดดอกเบี้ยเนี่ยลดดอกเบี้ยด้วยอันนี้ผมเพิ่มเองนะ ดอกเบี้ยด้วยวิธีด้วยเหตุผลที่มันเงินเฟ้อมันไม่ลดเนี่ยอันนี้เรียกไม่ healthy นะครับผมบอกแล้วว่าบางทีตลาดเนี่ยไปโฟกัสเรื่องของดอกเบี้ยมากจนเกินไปนะครับแล้วดอกเบี้ยขึ้นกราฟจะลงดอกเบี้ยลงกราฟจะขึ้นไอ้แบบเนี้ยมันอาจจะ ไม่ได้ถูกต้องในระยะยาวนะครับอย่าลืมนะว่าการลงดอกเบี้ยจากสภาวะการบีบบังคับเพราะว่าแบงก์จะล้มไม่ใช่ลงดอกเบี้ยเพราะว่า ตัวเงินเฟ้อกลไกมันโอเคแล้วเนี่ย มันจะเป็นผลเสียในระยะยาวมากกว่านะซึ่งไม่รู้มันจะ explode แค่ไหนแต่ระยะสั้นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีการตอบสนองนะถ้าการลดดอกเบี้ยเนี่ยยังไงตลาดทุนมันต้องเพิ่มเติมอยู่แล้วเพราะการลดดอกเบี้ยในภาวะแบบนี้แล้วก็ยังมีเงินปั๊มเข้ามาเนี่ย ตลาดทุนบอกว่าโอเคไม่มีปัญหาแต่ลองคิดสิครับว่าเงินเฟ้อมันจะเป็นแบบไหนแล้วก็ภาพเมื่อสมัยก่อนที่ คุณพอล วอลเกอร์แก้เนี่ยมันมีการลดดอกเบี้ยอยู่ช่วงหนึ่งนะ แล้วเงินเฟ้อกลับมาใหม่จนสุดท้ายเนี่ยต้องทำให้การขึ้นดอกเบี้ยสูงไปถึงประมาณ 18 ถึง 20 เกือบ 20% เลยนะในการแก้เงินเฟ้อครั้งนั้นครั้งนี้เราจะได้เห็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับเงินเฟ้อขนาดขึ้นดอกเบี้ยหนักๆมันยังไม่หายเลยอะแล้ววันนี้เราพิมพ์เงินเพิ่มแล้วเราลดดอกเบี้ยซ้ำเข้าไป ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะงั้นภาพตอนนี้ผมต้องบอกว่าหลายๆสำนักเริ่มเปลี่ยนทิศทางเท่าที่ผม สำรวจหลายๆหลายๆเจ้านะที่ forecast กันมา ต้นปีเนี่ยประมาณนี้แหละอย่างนี้แหละโน่นนี่นั่นแหละผมบอกได้เลยว่าตอนนี้กูรูทั้งหลายเริ่มเปลี่ยนคำพูดนะแล้วก็เริ่มเปลี่ยนทิศทางแล้วก็เริ่มบอกว่า เดี๋ยวต้องคิดใหม่เดี๋ยวต้องคิดใหม่นะครับเห็นไหมว่า สถานการณ์การเงินนี้มันค่อนข้าง ไม่มีใครบอกได้ยาวๆนะบอกไปถึง1ปีข้างหน้าสุดท้ายก็ผิดอยู่ดีนะหลายๆสำนักเริ่มแบบ เดี๋ยวขอดูคุณเจโรมก่อนเดี๋ยวขอดูคุณเจโรมก่อนงั้นครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ตัดสินใจยากเหมือนกันนะครับ ยากมากๆเลยเขาไม่เห็น ดอกเบี้ยขึ้นแล้วก็ equity ขึ้นในสถานการณ์เดียวกันประมาณนั้นนะฮะ
Once upon a time, and I think this was like 2 times ago, when the markets were pricing in a cut at the end of the year, and this is before they bumped it to next year and then bumped it back to this year. He actually guided and said, I don't see that happening in the back half of the year. And I wonder, is he going to go out on a limb and actually try to manage that market expectation now? I mean, that would be an interesting market reaction to see.
Yeah, I mean, there's going to be the interday trading that we get tomorrow and probably the day after as people parse the press conference and the dot plots and the new forecasts that come out.
Right.
But again, I think if you're trading the intraday, you've got to focus on that. If you're looking out over the next 3 to 6 months, to me, this is very easy. It's not confusing. You lean into rallies and sell them.
Because
Because
credit is going to tighten for sure.
credit's tightening for sure. Companies are going to get more cautious. We are going to see jobless claims starting to inch higher. Inflation will come down, but not fast enough for the Fed to ease.
โอ้ฟันธงแบบฉับๆๆๆเลยนะ ก็มองว่า inflation น่าจะค่อยๆลงนะแต่ว่า ไม่เพียงพอกับที่ Fed ease เข้าไปนะ Fed ease ในที่นี้คือเติมเงินเข้าไปหรือเปล่า <laughs> Fed แบบทำ QE นะ <coughs> inflation น่าจะเริ่ม come down นะครับ คุณอย่าลืมนะว่าการแก้ inflation เนี่ยบางทีแก้ด้วยการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่บางทีแก้ด้วยเศรษฐกิจก็ส่วนหนึ่ง เช่นถ้าเกิด recession ขึ้นมาจริงๆเนี่ย inflation มันก็ลงนะ ถ้าเกิด recession ขึ้นมาจริงๆ inflation ก็จะลงเหมือนกันนะ แต่เป็นการแก้แบบ พังไปทั้ง <laughs> พังพินาศนะ เพราะว่า เมื่อเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย recession มาเนี่ย คนไม่มีกำลังซื้อนะ สุดท้ายของแพงไปก็เท่านั้นนะ สุดท้ายมันก็จะปรับตัวลงมาอยู่ดี เพราะกำลังซื้อมันลดลงมากๆ ลดลงจนใจหายไม่มีจะซื้อนะครับ แต่ไม่อยากให้เกิดภาพนั้นไงนะฮะ จน ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายคุณเจโรมจะต้องกลับมา ดูเรื่องเศรษฐกิจด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลายๆสัญญาณเนี่ยก็เริ่มบ่งบอกว่าไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีในที่นี้เนี่ยผมพาไปดู yield curve นิดหนึ่งนะครับ yield curve เนี่ยจะเป็นการบ่งบอกสถานการณ์ของคุณเจโรมได้เป็นอย่างดี คุณรู้ไหมว่าวัน2วันที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้ตัวดอกเบี้ยระยะ 2% เนี่ยมันลดลงอย่างรวดเร็วนะครับจาก 5 กว่าตอนนี้มันตกมาเหลือ 4.8 และตอนนี้ดอกเบี้ย 10 ปีเนี่ยก่อนหน้านี้เราจะเห็นประมาณ 3.8 3.9 นะเกือบ 4 ตอนนี้เหลือ 3.4 เองนะครับต้องบอกว่าดอกเบี้ยทั้งตลาดเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวระยะสั้นประมาณ 1 ปี 2 ปีเนี่ยลดลงฮวบๆเนี่ย ต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นสัญญาณของการลดดอกเบี้ยนะ สัญญาณของการลดดอกเบี้ยแล้วไม่ใช่สัญญาณการคงดอกเบี้ยซะด้วยซ้ำนะเราจะเห็นการลดดอกเบี้ยหรือเปล่า แต่ทีเนี้ยสมการที่ผมค่อนข้างจะ คิดยากนิดนึงนะก็คือถ้าคงดอกโอเคอันนี้อาจจะขึ้น25 ปิ๊บแล้วเดี๋ยวคงไหมแล้วเดี๋ยวจะมีการลดหรือเปล่านะภาพมันค่อนข้างบ่งบอกไปในทิศทางนั้นจะถ้าดูจาก yield curve นะว่ามันจะมีการลดดอกเบี้ยแน่นอนหรือคงดอกเบี้ยอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อช่วยธนาคารขึ้นอยู่กับธนาคารค่อนข้างซีเวียแค่ไหนนะงั้นวันนี้เราจะได้รู้อากัปกิริยาคุณเจโรมคุณเจโรมน่าจะรู้อะไรดีๆเกี่ยวกับธนาคารใน US และอย่างที่เราบอกนะว่าตอนนี้น่าจะมีคนเลือดออกบาดเจ็บกันอยู่แต่ว่ายิ้มสู้แล้วไม่ยอมส่งเสียงร้องนะฮะรอคุณเจโรมพูดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเจโรมน่าจะรู้สถานการณ์ของธนาคารเหล่านั้นดีนะครับเราสามารถประเมินสถานการณ์ได้จากการตัดสินใจครั้งนี้เลยถ้ามันมีธนาคารจ้อง จะล้มอยู่แล้วมันมีธนาคารอาการหนักอยู่พอสมควรคุณเจโรมไม่มีอะไรนะไม่มี choice อื่นนะ ที่จะต้องทำนอกเหนือเสียจากการต้องช่วยธนาคารเท่านั้นนะช่วยธนาคารไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ก็คือต้องก็ทุกวันนี้ก็ทำอยู่แล้วอัดฉีดเงินเข้าไปแล้วต้องอยากขึ้นดอกเบี้ยเยอะนะอันนี้ ก็ว่าไปงั้นดูว่าโทนมันจะออกเป็นอย่างนั้นไหมถ้าโทนออกเป็นอย่างนั้นแสดงว่า ธนาคารน่าจะยังมีเหลืออีกหลายดอกนะฮะหลายคนที่มีปัญหาอยู่อันนี้ก็ต้องเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับแล้วภาพของ yield curve เนี่ยมันบ่งบอกไปในทิศทางนั้นนะฮะการที่ yield curve มันปรับตัว invert น้อยลงนะอันนี้ inverted yield curve ก่อนหน้านี้โก่งมากๆตอนนี้โก่งตัวน้อยลงแสดงว่ามันบ่งบอกถึง ธนาคารมันไม่ไหวจริงๆนะก็อาจจะต้องทำหรือเปล่าเพราะว่าในสมัยที่กำลังจะปรับลดดอกเบี้ยอันนี้คือ indicator หนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้เสมอไปในสมัยที่ปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยถ้าเราไปดู yield curve ย้อนหลังนะหลายๆครั้งเนี่ยที่เฟดกำลังจะกลับตัวละจะ pivot แล้วเนี่ย ไอ้ดอกเบี้ย2ปีเนี่ยมันจะลงฮวบๆเร็วๆก่อนเนี่ยแล้วเราเห็นภาพเนี่ยตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไปคิดเองว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะเพื่อนๆประมาณนั้นอ่ะไปต่อยังมีอีก
Yeah, I agree, Rebecca. I mean, I think, if the market is pricing in cuts in June and Powell wants the market to believe that he's nowhere near cuts, right? It does offer a bit of a communication challenge, though, for him, doesn't it? I mean, how do you think the press conference is going to go? Is he going to do the dovish hike? Could he do a hawkish pause and get the same effect?
He could do either.
Dovish hike and hawkish pause นะฮะมีอยู่2คำนะ
And I'm sure that's something they've been debating for the last few days and probably
ฉันก็เชื่อว่าคุณเจโรมเนี่ยคงจะแบบว่าคุยกันเรื่องนี้แหละว่าจะเอาจะ dovish hike หรือ hawkish pause นะครับ
today. And both have pros and cons, right?
ทั้งคู่ก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะ
If you pause, you could freak people out. That's my
ถ้าคุณหยุดคุณอาจจะ freak people out นะเช่นสมมติหยุดขึ้นดอกเบี้ย pause เลยเนี่ย ซึ่งผมว่ามันไม่น่าจะ pause ผมก็เห็นด้วยกับคุณรีเบคก้าเนี่ยบอกว่าถ้าเรา pause เลยเนี่ย แสดงว่ามันคือ freak people out นะแสดงว่าเฮ้ยคุณขนาดถึงขั้นหยุดขึ้นดอกเบี้ยเลยอะทั้งที่เมื่อ2สัปดาห์ก่อนคุณคุยในคอนเกรสบอกว่าคุณแบบ อะไรนะคุณยังต้องแก้เงินเฟ้ออยู่ยังต้องขึ้นต่อไปยังไม่ถึงเป้าจ็อบยังไม่จบนะแล้วตอนนี้ถึงขั้นหยุดขึ้นเงินเฟ้อเลยเนี่ย แสดงว่าแบงก์คงเละเทะเลยใช่ไหมข้างหลังเนี่ยนะฮะก็คือจะ freak people out แบบนั้นเลยนะอันนี้คือสิ่งที่มอง
technical term, that you know something they don't.
แสดงว่าคุณรู้อะไรบางอย่าง they don't นะครับคุณ know something they don't คุณต้องรู้อะไรบางอย่างมาแน่เลยแบงก์มันจะพังแล้วใช่ไหม
You could cause the market to rally, financial conditions ease. That goes against their goal. If
และสุดท้ายตลาดมันก็จะขึ้นนะแล้วมันก็จะ go against their goal goal ก็คือ goal ต้องการให้ตลาดลงแต่ตอนนี้ตลาดมันจะขึ้นนะซึ่งก็ไม่ชอบอีก
you hike, but try to have dovish language, but people focus on the hike.
You hike ถ้าคุณขึ้นไปถ้าคุณขึ้นดอกเบี้ยแต่สุดด้วย dovish language ก็คือคุณพูดแบบ dovish แต่คุณก็ยังขึ้นดอกเบี้ยนะคือการกระทำกับคำพูดมันสวนๆกันน่ะถ้าคุณ hike แบบ dovish เนี่ยคนก็จะโฟกัสแต่อันนี้ผมไม่เห็นด้วยคุณรีเบคก้าคนจะโฟกัสที่การขึ้นดอกเบี้ยแต่ผมมองว่าคนไม่ค่อยโฟกัสเรื่องการขึ้นดอกเบี้ย คนน่าจะไปโฟกัสเรื่องคำพูดเขามากกว่านะ ขึ้นสมมติขึ้น 0.25 ผมว่าน่าจะ price in ไปแล้ว น่าจะมาโฟกัสที่คำพูดไม่ได้โฟกัสที่การขึ้นดอกเบี้ย
Maybe that exacerbates some of the instability that's still percolating, even if it's calmed down today. So there is no easy decision tomorrow. This you might have
There is no easy decision tomorrow ก็คือไม่มีการตัดสินใจที่ง่ายแน่นอนนะพรุ่งนี้โคตรยากเลยนะผมมานั่งคิดยากนะทำยังไงให้ช่วยแบงก์ด้วยและตลาดไม่แรลลี่ อันนี้คือเป้าประสงค์นะ ถ้าเราช่วยแบงก์ถูกไหมตลาดก็พุ่งปู๊ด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 แล้วก็ เจโรมก่ายหัวเลยนะเอามือ <chuckles> ก่ายหน้าผากว่าแบบ เฮ้ยแล้วจะแก้เงินเฟ้อยังไงตลาดขึ้นไปแบบนั้นงั้นบอกได้เลยว่าคุณเจโรมไม่ได้อยากให้ตลาดแรลลี่แต่ว่าถ้า ไม่ทำให้ตลาดแรลลี่ก็เหมือนดูเหมือนจะแก้แบงก์ไม่ได้อันนี้เนี่ยประเด็นน่าสนใจมากๆเลยเนี่ย
Said this is the most important meeting. I don't know if it's the most important. It's definitely the hardest one the Fed's faced in this cycle.
เนี่ยอย่างที่คุณบอกเป็น most important meeting ฉันไม่รู้หรอกนะมันเรียกว่า most important หรือเปล่าหรือสำคัญมากที่สุดหรือเปล่าแต่ว่ามันยากที่สุดแล้วกันตัดสินใจยากที่สุดครั้งนี้
So the biggest opportunity for a misstep. I mean, I think hardest equals biggest opportunity for a misstep. I'm curious, Rebecca, in terms of mispricing, I mean, the markets aren't a monolith. So which areas of the market do you think are mispricing the Fed the most?
Well, rates directly, certainly. But if you're going to think about, well, what do I want to own in this environment? Where are the places to hide or where are the opportunities? And you all are going
เนี่ยคุณดูนะเห็นไหมว่าบอนด์เนี่ยมันร่วงลงมาเต็มเลยนะครับ yield เนี่ย ตัว2ปีเนี่ย T-note เนี่ยตอนเนี้ยที่รายงานอยู่ 4.179 นะฮะ ตัว10ปีเนี่ยเหลือ 3.6 แต่ว่าที่ผมดูล่าสุดเหลือ 3.4 แล้วนะ ก็ต่ำลงอย่างชัดเจนนะอันนี้คือสัญญาณของการกลับตัวโดยปกตินะสมมุติเงินเฟ้อหายแล้วเนี่ยอันนี้คือสัญญาณที่แบบเราสามารถดูได้ว่าเนี่ยกลับตัวใกล้กลับตัวแล้วนะครับเราก็อาจจะต้องเตรียมตัวซื้อหรือเปล่าอะไรแบบนี้หรือ DCA อย่างเงี้ย แต่ว่าอันนั้นคือการกลับตัวธรรมชาติไงแต่อันนี้คือการกลับตัวแบบผิดธรรมชาติกลับตัวแบบโดน force ให้กลับตัวไอ้แบบเนี้ยผมไม่แน่ใจเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเนี้ยสมการใหม่มันมีคริปโตด้วยสมัยก่อนจะมีแค่หุ้นพอตอนนี้มีคริปโตเนี่ย <chuckles> เดายากนะครับหลายคนบอกว่าก็มันก็ยังขึ้นไงพี่บิ๊กเพราะว่าธนาคารมันยังดูไม่ค่อยดีใช่แต่ว่าธนาคารเนี่ยมันแตกไปถึงจุดหนึ่งมันก็จะหยุดแตกนะ มันไม่ใช่จะแตกอะไรกันไปเรื่อยๆจน bubble หมดเลยนะมันก็จะต้องมีหยุดแตกแต่ที่พอหยุดแตกเนี่ยคริปโตจะเป็นยังไง จะมีเทไหมหรือว่ายังไงเนี่ยอันเนี้ยไม่แน่ใจนะครับ ต่อ
to be much better than I ever am at the single securities. But I would want to make sure that I'm covered for my base case, which is a recession starting later this year and rates staying higher for longer. So I would be nervous about having too much tech or growth stocks that are more liquidity sensitive. I think they're vulnerable, not just because of the valuations. I would want to have some exposure to some good old-fashioned basic defensives, things like healthcare and utilities.
Gold has rallied. Now, Bitcoin, different story. We'll talk about that next time I come on. But I would want to have some gold. I would not want to have some Bitcoin right here because it's fintech. And at the end of the day, if we're looking at liquidity to tighten, that's going to be hit by that, just like the tech stocks.
Rebecca, it's
โอเค ประมาณนั้นนะครับ ผมเห็นด้วยอยู่ประโยคนึงเรื่องของสินทรัพย์ที่มีความ sensitive เกี่ยวกับเรื่องของตัว liquidity นะครับ จะมีภาพของการดึงเข้าดึงออกแบบรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย altcoin ต่างๆ ถือว่าเป็นตัวที่มี sensitivity สูงนะครับ เกี่ยวกับ liquidity หรือสภาพคล่องที่ไหลเข้ามา เพราะฉะนั้นสภาพคล่องที่ไหลเข้ามารวดเร็วอาจจะทำบัม altcoin ให้มันปั๊มเร็วๆได้นะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดกลับตัวอะไรบางอย่างเนี่ย altcoin ก็จะร่วงหนักเช่นเดียวกัน เพราะว่า volatility มันมีความเปราะบางค่อนข้างเยอะนะ เมื่อกี้เขาพูดให้ฟังแล้ว อันนี้เห็นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเล่น altcoin อยู่มันก็ดูเป็นทั้งโอกาสแล้วก็เป็นทั้ง ว่าไปนะฮะ ยังไงก็ติดตามให้ดีแล้วกัน <laughs> มันใครเข้าออกเร็วๆก็โอเคนะ ใครไม่เร็วก็ลำบาก เพราะฉะนั้นเฟด ไม่มีคุณ Lael Brainard แล้วนะครับ ดูแล้วน่าจะไปทาง Hawkish Hike หรือเปล่านะนี่ในมุมของผมนะ อาจจะไม่เป็นอย่างนั้น แต่ผมเชื่อว่าอาจจะไปทาง Hawkish Hike แทนที่จะไป Dovish Pause นะฮะ